สวัสดีครับ มานี่ สแตนพาพี่น้องมาอย่างสแตน
แต่มาเลาะหาฟืนไป อันนี้ไว้ เฮ็ดกับข้าวนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนพี่น้อง
วันนี้มาหาฟืนไว้หนึ่งเขาพี่น้อง
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเบิดฟืนเบิด
หาไม้ที่มัน ไม้ที่มันดอกมันตาย
ในป่านี่แหละรอบบ้าน
ในป่าพี่น้อง หาเอางามที่มันหักลงมาเนาะสแตน
เออ
ต้นไม้เขาก็ไม่ได้ตัดดอกเขาอนุรักษ์ไว้อยู่
<laughs>
เอาแต่งาที่เป็นตายที่เป็นหักลงมา
มา ไปทางไหนนี่
เข้าไปทางใน
ทางไหนสิ
ข้างนอกนี่ค้นหาเบิดแล้ว พี่น้อง เราหาฟืนนำกันครับ
บ่ได้ออก บ่ได้ไปหาเขีย
ชมบรรยากาศป่าไปนำกันครับ
ผู้ใดตัดกัน
พี่น้อง ไม้เพิ่นหักลงตัวนี้ไม้เพิ่นสีกลง ช่วงลมแห้ง หักตัดเอางาน้อยระวังมันทับหัวเด้อสแตน <laughs> มันจะรุดระเบิดทางเทิงน่ะ
ใส่เลย หนักเท่าไดน่ะ
ทับเจ็บย้อนอยู่ด้วยน่ะ เพิ่นหักลง ลมแห้งเพิ่นสีกลงตัวนี้ เป็นไม้ลำดวน ต้นลำดวนหัก
เอาคือหาปั้นไว้จังซี่ ไปทางใดบ่
ดึงลงได้บ่นี่ ดึงให้มันลง
บ่แค่นี้ล่ะ
มาตัดเอาบอกงานนี่
ไหน
ลุ่ม
บ่บ่
เอาไม้น้อยเอาซะ
ใหญ่ก็ใหญ่โพด
เอาหลอกแค่แหล่นี่ได้เบิดด้วยนะ เครือมันตึน
หายเครือมัน หายเครือมัน เงินแบบนี้ พูดยากจัง
อ่ะแล้วไปมันกันเรื่อยๆพี่น้อง
มันไปบ่ได้เลย
ใช่ฟืนพอรถบ่นี่
ได้ อืมฟันให้ นี่มันมีแต่งาเทิงๆพุ่นมันบ่มีไม้ก่อหั่น บ่ได้เอาไม้ก่อมานำ
มาแห้งเพิ่นบ่
อืม
ต้นยอตัวนี้
บ่มีไม้ก่อบ่แถวนี้
ต้นยอป่าแม่นบ่
บ่ต้นขนุนเอาต้นลำดวน
ต้นนี้เด้
นี่บ่
อืม
จะได้ทิ้งทิ้งเห็นอะไร
รถไปนำกันเรื่อยๆครับจะเต็มรถบ่ รถหนึ่งเอามาละรถพี่น้อง
ไก่ปลาพ่อ
มีไก่ปลาพร้อมบ่ เอาเครือ เครือพี่ผวนพี่น้องอู้เครือใหญ่ ผลเครือใหญ่ ดอกไปละพอดี พอดีเห็ดฟืน เครือพี่ผวนเลยพี่น้อง
ทำรถหนึ่ง อุ้ยเอากองมัน
เฮ้ยพี่น้อง
ถ้ามีอันนี้แนวกอนี่มาเออ
รอบหน้าต้องหาไม้เกาะมานำ
อืม ดอก ดอก ดอกดอก
เก็บฟืนก่อนพี่น้อง นี่ต้นบะเค็งบ่ นี่ต้นบะเค็ง สูงขนาด พี่น้อง ที่เครื่องรถแล้ว หาแป๊บเดียว หาหาอีกพี่น้อง แต่ฟันอยู่ทางไหนเนาะ คือบ่ได้ยินเสียงฟันไหม เอาเครือเอายังเครือมันตายล่ะพี่น้อง พุ่นเครือคนตายพุ่นที่เทิงพุ่น หย่อนลงมา
เคี้ยๆนี่แม่นเบิดแม่นเบิดจริง
เครือยัง ยังพันดอกเลยนี่ยังใช้ได้ดี มาตัดเป็นท่อนจังหน่อย ทำเอาไปมาซับอยู่บ้านเนาะ
อืม
จังขนง่าย
เอาไป
เต็มแล้วพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเครือพี่พวน นางติดดีขนาดนี้ นะเอาให้มันเต็มพี่น้องใกล้จะเต็มรถแล้ว เต็มฟันกัน จะเครือพี่พลจะเต้น ตัดไว้ หาต้นกระติหอบใช้รถ ได้บทตัวนะ อืม
ดังได้เบิด
เดี๋ยวเราไปพาเอาตัวใหญ่ก่อน เอาเชื้อนี่แหละพี่น้อง ไม่เพิ่นหักลงมาจังเอา พุ่น ได้เจอทั้งเทิงพุ่น งานดอกเพิ่น มานี่ ได้บนโอ้ยผุพด ผุพดกับเอาพี่น้องต้นนี้เด้ นี่ ต้นนี้ได้อยู่ไหม ต้นนี้กับผุแห้งบ่ ได้อยู่ จะมาเก็บเอาพี่น้องหักไว้ก่อน ไม่ผุหลายอยู่ แต่ซับงานดอก ฮึบฮึบโอ้หักสองท่อน
ฟืนอันนี้
หาฟืนไป ทำกับข้าว
ฟืนมันดอกก็แหละ มันดอก
เชื่อนี่เด็ ยังดิบอยู่ เชื่อนี่เออ ได้อยู่ตัวนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหาฟืน บรรยากาศในป่า ได้หลายแหละพี่น้อง เต็มรถแล้ว ที่ร่นล่ะ รถสุกพอดี อืม ทำได้หลายมือจุน ต่อไปก็จะเป็นคนดังใช่ไหมเนี่ย
คนดัง
คนดังไฟ
แล้วแฟนมาหา
<laughs> หาฟืนดังไฟ
ฟืนดังไฟ
เพื่อจะเป็นคนดัง
คนดัง ไป
อ่ะคลิปนี้กับฝากไว้จะนี่แหละครับ
คลิปนี้เอาไว้จำนี้พี่น้อง
พามาเลาะป่าหาฟืนเนาะสแตน
จ้ะ คลิปหน้าพอกันไหมจ้าสแตนมาต้นกับกาวก็มาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ หาอยู่แถวป่าบ้านเฮานี่ละบ่ไกลดอกพี่น้อง